สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ใน Skibidi Tower Defense ครับและตอนนี้บอสโลกก็ได้ตุยเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน <laughs> เย้ เราสามารถเข้ามารับของได้แล้วครับและตอนนี้พี่ก็เก็บจนครบแล้วครับทุกคนทั้งหมดสิบ tier เออเออ โอเคครับยังขาดอีกแค่รอบหนึ่งครับเดี๋ยวพี่ขอตัวไปลงก่อนแล้วกันนะทุกคนรอบสุดท้ายไปเลย let's go ซึ่งเซตที่พี่ใช้ก็จะเป็นเซตเดิมเลยครับเพียงแค่เปลี่ยนตัว damage ครับทุกคนเป็นเจ้าเอ่ออัปเกรด Astro Toilet ใช่หรือเปล่าวะทุกคนมันชื่ออะไรวะ Astro Upgrade Titan Speaker Man โอ้โหโอเคกูจำชื่อได้แล้วทุกคน ชื่อแม่งมายาวขนาดนี้แล้วก็ buff เป็น buff Grandmaster ครับและอีกหนึ่งตัวที่พี่ใช้กำจัดบอสเลยก็คือเจ้าอีธานศูนย์ศูนย์เก้าครับซึ่งตัวนี้มันจะละลายเกาะบอสได้ดีมากๆเลยเว้ยหลายคนอาจจะใช้เป็นตัวอื่นนะแต่ว่าพี่เลือกใช้เป็นตัวนี้ครับเพราะพี่คิดว่า work สุดแล้วครับทุกคนและที่สำคัญคือมันทำ damage ได้ด้วยครับมันไม่ใช่แค่แบบทำลายเกาะอย่างเดียวนะเดี๋ยวดูเอ่อ skill ของเจ้าแอสโตนะทุกคนละลายเลือดบอสเดี๋ยวขอ buff ก่อนทีเดียวบอกเลยว่าหายครับป้าบบึ้มบัมซัมเบ้เป็นไงโอ้โห เรียบร้อยจบโอ้โหได้ของดีด้วยว่ะทุกคนตอนนี้ tier ของพี่ก็น่าจะครบแล้วครับเอ้ยเอาเอ้ยทำไมมันไม่ครบอะทุกคน เอาคืออะไร เดี๋ยวนะพี่ว่าแปลกๆแล้วหรือมันอาจจะเป็นเพราะนั่นไงหรือว่ามันเป็นเพราะว่าบอสมันตุยแล้ววะทุกคน เราเลยไม่ได้ครับ เอาไอชิบหายก็เท่ากับว่าตัวนี้คือพี่ไม่ได้ดิ โอเคเรามารีวิวตัวนี้ดีกว่าแล้วทุกคน Speaker Man เดี๋ยวตัวนี้คือเดี๋ยวพี่ค่อยไปหานอกรอบแล้วกันครับกะว่าจะมารีวิวด้วยกันครับโอเคเราได้ตัวนี้มาครับ Speaker Spider สองจุดศูนย์ ครับซึ่งมันเคยมีแล้วครับก่อนหน้านั้นระดับ mythic นะทุกคน นี่ครับมันเคยมีแล้วครับทุกคนดูจากความสามารถของมันแล้วคือพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่าโหดหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอลองเอาไปทำ buff ก่อนดีกว่าครับ แต่พี่เสียดายว่ะตัว godly คือพี่ไม่ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปหานอกรอบแล้วกันนะทุกคน ตอนนี้คือพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเฟิร์สมันเป็นอะไรครับค่อนข้างจะงงเลยอ่ะอยู่ๆคือพี่มีตัวนี้ได้ไงวะ <laughs> ตอนที่พี่คือยังไม่ได้รับเลยนะดูดิ โอ้โหเกม เกมมึงโคตรสลวนนะกูบอกเลยแล้วนี่คืออะไรแม่งโคตรแหลกคุณภาพจริงๆแต่ทำไมวิดีโอนี้มันมองวุ่นวายจังวะทุกคนปัญหาโคตรเยอะเลย <laughs> เอาเป็นว่าเรามาทำ buff ก่อนดีกว่าครับกับเจ้า Spider ของเราอ่ะสำหรับ Spider ได้มาเป็น assassin ครับแต่พี่แม่งโคตรหงุดหงิดเกมอะทุกคนไอ้ห่ามันชอบค้างชอบ lag เนี่ยเวลาสุ่ม buff มันเป็นอะไรเนี่ยตัวนี้พี่คิดว่าพี่จะเอา buff ลุงให้กับมันนะทุกคน น่าจะเป็นแบบ sniper หรือไม่ก็ master อะไรก็ได้ขอเป็น buff ลุงแล้วกันพี่มองว่ามันน่าจะดีอยู่แหละหรือว่ามันไม่ดีวะเพราะว่าลักษณะของมันกำๆยังไงก็ไม่รู้เว้ยทุกคน <laughs> สกง skill คือเมื่อกี้นี้ที่พี่อ่านคือมันน่าจะบวก damage อะไรอย่างเดียวนะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีครับทุกคนในเกมอาจจะ work ก็ได้ครับกับตัวนี้มาสักทีเถอะ buff ลุงเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือมันสุ่มยากนะทุกคน gem เขียวของพี่ก็มีอยู่แสนสาม ถ้าเราจะหา master จริงๆนี่คือใช้เป็นหลักแสนเลยนะ Assassin ล่ะ เอามาก่อนดีไหมทุกคน ขออีกรอบแล้วกันครับ buff ลุงไม่ออกเลยครับทุกคนสัก buff หนึ่งโอ้โห เดี๋ยวนี้คือ buff ลุงหายากขนาดนั้นเลยเหรอวะ อันนี้คือหมดไปหลาย gem แล้วนะนี่ เพเด เอาเป็นว่าถ้ารอบนี้คือได้ Assassin ก็เอา Assassin แล้วกันนะทุกคน เอามาใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหา buff ทีหลังครับ ถ้ามาหา buff ตอนนี้คือน่าจะไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> โอเค Assassin buff ลุงไม่ออกเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปลองทดสอบดูครับว่าไอ้สองตัวนี้ระดับ godly คือมันจะตึงหรือเปล่าผู้ค่าวางแพงนะทุกคน สามพันกับห้าพันพี่คิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ตัวต้นเกมนะ น่าจะเป็นประมาณกลางเกมครับ อีกตัวก็น่าจะเป็น late game เดี๋ยวขอลงแบบธรรมดาดีกว่านะทุกคน ตัว dupe ตัวเสกนั้นโคตรเยอะ แต่ถ้าใครนะไม่อยากโดนตัวเสก ร้านบิวปกรณ์ช็อปเลยครับน้องชาย มีบริการจำหน่าย unit ในแมพ Skibidi Toilet ด้วยนะครับน้องชาย ระหว่างนี้เราก็อัพตัวตังไปก่อนครับ แต่พี่คิดว่าตัว spider อะตึงนะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะกำกำครับทุกคน มันชื่ออะไรอะ <laughs> อาวันเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเจ้า spider ก่อนครับ ค่าวาง สามพัน อุ้ยระยะกว้างนะทุกคน อันนี้คือใช้เป็น buff Assassin นะ ขอขายซามูก่อนหนึ่งตัวนี่ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะทุกคน การโจมตีคือเป็นยิงแบบ splash นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน มันเป็นการโจมตีแบบ splash หรือเปล่า อันนี้คือไม่แน่ใจนะ แต่พี่คิดว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่ามันระเบิดหายสองตัว เดี๋ยวขออัพก่อนละกันนะทุกคน เราค่อยมาดู skill passive ของมันครับ อัพเลเวลที่สองครับ ใช้เงิน สองพันห้าร้อย ครับทุกคน นี่เลย โอ้โห ใช้เงินคือไม่เยอะนะทุกคน ดี พี เอส ก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ครับ อัพไป เลเวลสามครับ ได้ skill มาแล้วตอนนี้ เป็น skill อะไรก็ไม่รู้ อัพเลเวลที่สี่ครับ ใช้เงิน สี่พันห้าร้อย ได้ damage เพิ่มมาอีก เจ็ดพันห้าร้อย ครับปาบโอ้โห ระยะก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคน ขออัพรัวๆเลยละกันครับ อู้เอ้ย อัพแปดขั้นครับทุกคน โอ้โห เฮ้ย ตัวนี้คือถ้าใช้ buff master คือจะดีมากๆเลยนะ cooldown ในการโจมตีก็ ศูนย์จุดสอง นั่นเองครับทุกคน ระยะ เจ็ดสิบ ดี พี เอส อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวประมาณกลางเกมต้นเกมได้นะทุกคนตัวนี้ และ skill ของมันทำอะไรได้อะ อ๋อ เท่าที่พี่อ่านดูคือมันสามารถย้ายตำแหน่งได้ครับ แค่ย้ายตำแหน่งอย่างเดียวเหรอวะ อ๋อ นี่ไง ย้ายตำแหน่งได้ด้วยครับ เอ้ย เจ๋งนะทุกคน คือมันเปลี่ยนตำแหน่งได้เว้ย คือมันย้ายตำแหน่งของตัวมันเอง แต่ว่าระยะของมันคือเหมือนจะไม่กว้างมากครับทุกคน แค่เนี้ย <laughs> ยังกำเลยครับทุกคน skill กดของมัน อ่ะ ลองย้ายตรงนี้ดู นี่ไง มันจะเป็นการกระโดดมา โอ้โห ย้ายตำแหน่งถามว่าดีไหม ไม่ดีครับทุกคน ไม่ดีเลย แค่เราใช้ buff master คือระยะของมันก็กว้างอยู่แล้วครับ มันไม่จำเป็นที่ต้องย้ายตำแหน่งนะ เอาจริงๆ แล้วมันวางได้กี่ตัว โอ้ มันวางได้ เอ่อ สองตัวแล้ว สาม สี่ ห้า วางได้ห้าตัวครับทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะกับการวางห้าตัวแต่ skill ของมันคือไม่ค่อย work ครับนี่ดูกระโดดย้ายตำแหน่ง โอ้โห <laughs> สุดยอดเลยมันเอา skill อะไรมาวะนี่แต่ก็ดีครับทุกคนแปลกใหม่ดีแล้วก็ skill passive ของมันครับ skill ล่างนี้คือมันจะ combo กับ skill กดครับมันเขียนไว้ว่าถ้าเราย้ายตำแหน่งอะคือมันจะเพิ่ม damage ห้าเท่าแล้วก็เพิ่มระยะห้าเท่าเว้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับทุกคนแต่ว่าถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะอันนี้พูดตามตรงเลย <laughs> ยังกึมเลยแล้วก็ skill แรกครับมันเขียนไว้ว่าเมื่อเราถูกศัตรูล้อมรอบสิบตัวขึ้นไปมันจะทำการส่งเสียงกรีดร้องครับแล้วก็จะมีแรงกระแทกผลักออกไปเลยก็คือแบบการโจมตีแบบกระเด็นนะทุกคนแต่ว่าเป็นการโจมตีแบบเล็กน้อยนะแล้วก็อะไรสามสิบสักอย่างเนี้ยมันทำ damage ด้วยเหรอวะอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำ damage ด้วยหรือเปล่า เนี่ยเวลาแบบศัตรูล้อมรอบนะทุกคนมากกว่าสิบตัวมันจะส่งเสียงกรีดร้องครับแบบเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมเรารอดูนะรอดูมันกรีดร้องก่อน เองจงกรีดร้องออกมาดิเดี๋ยววางเพิ่มดีกว่านะทุกคนเหมือนจะไม่ไหวเอาทำไมมันยังไม่ร้องอะร้องสิ นี่ไงเห็นไหมแล้วมันก็จะมีผักแบบนิดเดียวอะ ไม่ค่อยดี <laughs> ไม่ดีเลยครับทุกคนตัวนี้ กำครับกำ damage ก็ไม่แรงครับโอ้โห skill แม่งยังกึ่มเลย เดี๋ยวขอวางซามูกันบ้านก่อนดีกว่าครับอ่ะย้ายมาก่อนครับย้ายตำแหน่ง ย้ายมาข้างหลังเฮ้ยแต่ว่ามันย้ายได้กว้างอยู่นะนี่ โอ้มันมันย้ายแบบไปได้ทุกที่อะทุกคน <laughs> มันดีแค่ตรงนี้ทุกคนคือมันแปลกใหม่ดีครับอ่ะต่อไปมาดูตัวนี้ครับทุกคนเจ้าอาวัน โอ้โหสุดยอด ปรบมือ <laughs> skill ก็ไม่มีมี skill passive อย่างเดียวครับมันเขียนไว้ว่าการโจมตีทุกๆห้าครั้งครับ unit ตัวนี้คือจะทำการโจมตีเป้าหมายแล้วก็สร้างความเสียหายสามเท่าและจะทำให้ศัตรูติด stun ครับแล้วก็สถานะ stun คือจะเป็นเวลาสองวิเอ้ยตัวนี้คือมันต้องใช้ buff ที่มันแบบว่าตีไวๆก็คือ assassin นี่แหละครับทุกคนคือมันจะดีนะขออัพรัวเลยแล้วกันครับ damage ดี พี เอส ของมันก็อยู่ที่แสนหกพันนะทุกคนแต่ว่าระยะของมันก็สั้นเกินระยะนิดเดียวเองเนี่ยอันนี้ที่พี่ดูมาคือมันยังไม่มีตัวไหนที่ติด stun เลยนะทุกคนมัน bug อยู่หรือเปล่าว่าทำไมพี่แบบมองไม่ออกเลยครับว่ามัน stun อะโอ้แต่ละตัว โคตรกำครับกำแบบกำจัดๆเลย <laughs> ไอตัวที่ดูดีนะทุกคนพี่ว่าเออ spider เนี่ยตัวเนี้ยน่าจะพอใช้ได้ครับทุกคนเอาไปเล่นได้อะ แต่ก็ถ้าเอามาเป็นตัว damage หลักก็ไม่ค่อย work ครับว่าแต่ไอตัวนี้คือมันวางได้กี่ตัววะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอวางก่อนดิ ถ้าวางได้หลายตัวโกงโอเควางได้แค่ห้าตัวเหมือนกันครับคือสกง skill อะไรของมันคือไม่ได้เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะพี่มองว่าตัวเก่าๆมันก็ยังมีตัวที่เก่งกว่านี้นะทุกคนอย่างเช่นซามู <laughs> ยังไงซามูแม่งก็ดีกว่าไอ้สองตัวนี้แน่นอนครับ เนี่ยแล้วก็ skill นี้แม่งก็ใช้ยากครับเราต้องคอยปรากฏให้มันกระโดดอย่างเงี้ยพอเราย้ายตำแหน่งคือคือ damage ของมันก็จะเพิ่มครับทุกคนแต่ถ้าเราไม่กระโดดอยู่เฉยๆ damage ก็ไม่เพิ่มอืมเล่นอย่างยากเลย อ่ะนี่กระโดดมา ให้มันกระโดดมาข้างหน้าแล้วกันอ่ะ ย้ายมา ย้ายพื้นที่มา เฮ้ยแต่ก็ลดเลือดบอสเยอะอยู่นะ ดูดิ ทำลายเกาะบอสอะเฮ้ยแต่ว่ามันละลายเกาะบอสนี่ดีนะ เพราะว่าความเร็วในการโจมตีของพวกมันคือเยอะนะทุกคน cooldown ศูนย์จุดสอง เองเจ้า spider อะแล้วก็ไอตัว อาร์ วัน อะมันอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ ครับ แต่เนี่ยคือมันไม่ stun บอสเว้ย แต่จริงๆคือมันควร stun นะ แต่พี่คิดว่าทำไม skill คือมันยัง bug อยู่หรือเปล่าวะเพราะมันเขียนว่าทุกๆห้าครั้งครับ การโจมตี มันจะเพิ่ม damage สามเท่า ถ้าสามเท่าก็กลายเป็นสามแสนถูกไหม แล้วมันก็เขียนว่าจะมีการ stun ด้วยครับ แต่พี่ก็ไม่เห็นมันจะ stun สักรอบหนึ่งนะ ข้อดีของ spider ก็คืออย่างนี้นะทุกคน นี่มันสามารถแบบย้ายได้ครับ พอระยะไม่ถึงครับ กระโดดย้ายมานี่ spider คือพี่ให้พอใช้ได้นะ ดูดิ เห็นปะพอระยะไม่ถึงคือมันโยกย้ายได้ครับ เพราะฉะนั้นคือ spider ใช้เป็น buff master เลยก็ได้ครับ หรือไม่ก็ buff อะไรก็ได้ที่มันบวก damage แรงๆนะ ไม่จำเป็นต้องใช้อ่า sniper ครับ เพราะว่ามันย้ายตำแหน่งได้ดูดิ เห็นไหมถ้าแบบว่าระยะการโจมตีไม่ถึงปุ๊บเราก็กระโดดย้ายมา กระโดดย้ายมาตรงนี้อ่ะให้มันถึงครับ โดยรวมแล้วพี่มองให้เจ้า spider อ่ะพอใช้ได้ครับทุกคน แนะนำให้ใช้เป็น buff damage แรงๆนะทุกคน แต่ว่าตัวในเจ้าอาวันตัวเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยัง bug อยู่หรือเปล่านะทุกคนคือ มันโจมตีไม่ stun เลยเว้ย นี่ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะดีครับ ถ้าโจมตีห้าครั้งคือ damage มันจะคูณสามก็ต้องใช้เป็นแบบ buff แรงๆเลย ไม่ grandmaster ก็เป็น buff prime ทรง prime สามอะไรก็ว่ากันไปครับ